เอ้ยขอหดดีเหวีากกว่านีกว่าจุเบียกว่ีเออจ้ารคาพี่โอ้พี่ใหอ๋ออีซ่าเอ๋อเอออีซ่าหันหนอบุเวลเล่เดียตารคดันจุดบุไฟเลยฮะเดี๋ยวตาดนบุไฟอ่ะเบรนมาตัเด้อเคไปเลยกว่จุเบียกว่าที่นะอล่กว่าจุเบี้ยกว่าไปโย่ปโย่ว่ามาแล้วปีถ่ายชื่อึ้คนนดที่ลากลบกันแล้วเว้ยมาแล้วได้ดาบุลเล ดตดิแต่ปล่อยไว้คมอยู่จะเลยชว์ละไรเงี้ยเดี๋ยวบูดิเฮตุลีเฮตุลีอพอูไปยอกกันเลยตเือะเพอเขาเลยกลัวเราไม่ได้แต่ดิฉัไปยอกรอตะเวยกืขี้บ้าตะคืขี้บาวาไปอยากจะนี่เลยเลยตากลัวม่วกลยดไม่ผ่านบ้าไปราตคราว้า ตีตยวอราเวจีถ้ารุเาปุ๋ยเลากลาดวอ้คลอดีอ๋ไชิบลพวาูาเวคดาดเลอยกัวสนามพลอไปอ่ะปวดคู่ราคาตาปุเลยผุติาาเดมจนอะไ

ถ้าก,กูเวถ้ากรหมอกจีกรอนมุนอะไราานี่นว่าตดตาตุาเลยว,ว่ามาเดตาเดอมืป่ป่าววความยันเหลตาเดืเดอใรน่าีบกเก็ปเลกว่าช่วงน้ำมโลดาเราขอาตคูดถอดเหลเพที่มุกกานันน ta cố vũ lưỡi lưu đây. Lưỡi. À hao vỡ lọc kha hai tìm thì tay ngọc kia nó kia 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 ta cái kia Lên đây kia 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 này kia lo kia kia ปปาเชเลยจ้เลยตามราติดไปภาษาคือู้วมะเอาเลยปปาอากาศิตามาหรอวันที่ไองเยร์สองเยร์ดีไว้ขี่ตีหลังเนี่ยดีไว้ขี่มาเล่นเลีชูเลยอีตาอีตาอีตาเกาก็ทบ ใครีบไปหยาดูลโอ้ยเดียวมปกแล้วเว้ยไอสอคือดี๋อสอคืออ๋ออะไรคอปากไม่เใครบ้าคอเลยอเด้ออ๋อเฮ้ยก็ เลื่นเยนาะลื่นนี่ีจัดขาตัันเลยัยนะตัลลพันเลือยู่ก้อน้งพลัเนี่ป่านนี้ยบุบเลยอยู่ก้อนท่านข้าม่กุยไปจั่หรรร Wah, wow, à vẫn nuôi ra, à vẫn bây giờ vẫn nuôi ra. à, ủa, à, lên đây này, lên đây này, cái nhon nọ thì ya thau đi. đi xung bắt xả bát khu toàn được cái bây giờ ta, lên ê, đi ta, eh, sorry, ta zoom ni. nè. Đuột là cái cha mẹ dùng zoom này nè. อีตาบุญพันเล่ยังีบ่รืออีเทห่หาหาหมาตาบุดัดบลอเลืนี่เลือตาปูโมโค,โคโดีนี่ลูตาปูมโคโคโนี่ยเก้ๆๆไปเลยกว่าๆที่ไปย่ออ,กอ,กอ,อากูดองอาปาตาอัลลอตาร์าเดกมีาตาบุตาบาลอีนัน mỗi người tham biết được chưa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  biết được á, biết được chưa biết được à đi được chưa biết được chưa biết được chưa qua qua đi biết được chưa biết được được Dễ cả được chưa Dễ được chưa biết được chưa biết nhau rồi, sau đó รกว่าท้มรูกว่าสถอธมรกว่าสเอเอเฮ้ยอาตาอา๋อลล l a อุนอมิลบาชิสองวิญญาเกรงปรปราที่ก่อนี To mẹ con thằng ta hảo hả hả Ta hả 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 เกมแต่เล mm. oh. oh. yeah. mm. yeah. ี้ยท yeah. ่านไข่กรติาดุอ๋อง่าอบออ๋อยวเนี่ยอ้ท่านนี่นอะหรือไม่อาเรียดหรอเด็กที่าบูมอะไรดูบูมอุ่นลี่ดตวอ๋ท่า่พกยาตออ๋อกระติ้าดัดด่ออ๋อเยอัตมาเล่เลสเลเลนกว่าด๊อกขาดอกาเออเต็นนะน้องกติกวเลเลเยอะดูโก้ทาดอบูมัจเลไน เต้หยันน์ี่ชยเหลือหยันเยอะนอเอาี่หยนอ๋ออากาจ้าอบแรเรออยอ๋องั้จะงาสีตุกอาผาบยเไตามมาดงาสีตุกเลยงาสีตกควายายแ่นระหว่างยงกรต้องเลยสีตุยได้นั้งรื่อกับสีแบี้สีสีตุยราคาราคาตันดวยด่อสีไ่ควายกับสีเีย fix.com vid.com ប៉ានໄຂតាំងតាប់គក់នេះដល់អត់ទេបបលិលសំប្រយោតណាអ្វីភលូភលូភលូសក្ការមកបិទនេះអញ្ញៃ สียมรกตีอ oh. oh. uh ุ้มมาขนาดีบุหร่บหเลยเนนาอานแบต่ดั่ารักน่างน้เลย๋อวาสลีนะไรโอ้โหวาสลีนเออเออ้อ้อเบอกัเลยจีดอลอยวัวเลยเ้าซ a l ท tablet

nó no. oh. okay. uh, uh, để để ảo đi rồi nó ok ta khai niệm ó vaseline để tôi vaseline đó lúc đó thời gian mới hết mang là cái lệ với ta mình nhà ok ok ta khai cái tì lọ ra cái cái con อ๋อจีดันเล่หรือเปล่าวะอ๋ออ๋อม่ม่มาบ้าบ่ามีแกคือแกเพิ่งดูเอาเว้ยไปให้ยืดูเราพูดเราเว้ยที่บ้านเราโม่เราซื้อทีหรอตัดต่อยประกอบเลยพารู้สิขันเราไดู้ อ่าบายาลินไปเพื่อกุลเราดาพลุตัวอื่นโรคที่บาบ่อย่าอุบายนะคะไม่สดเอาแหงามงามบ่ตีงามสคามัจจังก็ได้งามบ่สิงงามสคามัจจังสีอ่ะมันดาดิเลยงามบ่ตีงามสคามัจจะเลยอ่ะไม่จะเลยงามบ่ตีนี่อยู่นิดสิบาดนี่ติงเองเอาแหติกะเลยตะหลอกออกมาครับเนี่ยเดี๋ยวยะละเอาเฮ็ดตรอที่เพิ่นวันนี้แลติกุ เราไม่นีลูมินีนะวันนี้ดีเลยก็เล่าามันจะรับานเลยเม่นีลมีน้ามแต่ลมก็เตะโกนด้เลตะคือปดูดาหมัวดีกบเบก่อนเจียพอลีน้องเจวิาทัานครเราไม่นีมว่าเธอหเราไ่ีบาว่านอกสือเรืไอ่ผตัวอย่างแม่ีบากุญแจเปลี่ยนอะไรที่ว่าอามีคิชีเลอคิชิเลอคิชิเลดูมว่อาตตาจไปเหนอจะเอาวะเออวันนีตักแรวยเท่า้ เออผ่าแล้วตากลยกเห็นรูดบรอดได้แต่ยาวไว้ได้มีโอ้ดดูไม่ตูติติดสีเลยหน่อยชมว่าไดานกิตาเะมากแลครูตานี่จะตาดนีเนีไม่ทำาไมตาจะเล่แต่นี่ันจะเลือกควาตากปานี่แต่เห็นแต่อู้ตุกขีพูจ้อตวานี่ยเอาไว้อบติกโรเตอร์ขีคอบราติกโรเตอร์คีม่วีอาว้จิตเตเน่จิตเจิตเเนจิตนนจิตเเน จีินเน่อเนเขานีไทเอายส้มอ๋อคือีวิอ่าตักคือีบอร์กลตักคือบกลไี่เามอะแทอตาตะลงใหญ่นาะ แหมมีมีใจนี่อยู่ตะปัดดูบ่ที่อุบาเนาะเด้อโอเลยดักกลุ่มปู่เราได้ดีล่ะบ่ดีแต่บ่แต่บ่แล้วตะมันยากนี่มีบาดว่าให้ก็บ่ได้อ๋อไม่อะฮะถ้าก็จิเลยอยากจะมีบาดสิเดี๋ยวว่าบักบักกินข้อนี้เด้อมีนะข้อมื้อนี้อ๋อก็บ่พร้อมแล้วมันเออๆๆเอาอ๋อครับครับอย่าดอกอ๋อเออเดี๋ยวนี้มีนะครับโหลดคลิปเอาดิดาอ๋ออย่าเลยครับอ่าบักปลากิเธอเลยจอลิเนาะโอเคเอาไว้มีบ่ได้ หลูเนาะอาคือกะเลติละจิกะเล่นนี่ปานบ่อย่าอยู่พอคือบึกยายเนาะบ่คือเนื้อเนี่ยอ่อนนุ้ยกะกะพาในลมมาหลูมากะฟลอกอะกันิลมมาบ่พอคือโอ้ยบ่พอคือเคลาะอ๋อขี้กะเล่นนี่ปานนุ้ยกะอะคุยกะเคลคุยกะอากะพาเด้อหูนี่อุ่นเลโกกะขี้ซิอะขี้ซิกะลมมาเนาะลุ้นเลยกันหรือว่าตัวพวกร้านใหญ่ตัวพวกตลาดใหญ่ก็ว่าตัวพวกนั่นแหละเอาไว้ปิดซิป่ะบนี้อืมๆโอเคดาวไว้นี่มีเวลาประจำที่รถซะ နော်ဘကာဒိုအဝယ်တော့နော်ကိုနိပတရသက်လေလာကားခာနော်တော့ပီကူစကောပါစနာကိရခဘူလာဝတ်တေးရပြုလေသွေးဟူပူခေါ်တော့ဟေးယေမင်းပူဒီဒီတဲပါဒီတူစီပါနော်အခုတောင်နေတော့ဘဲနော်စီကူစကောဟေဟာခူရနေတော့ကဲဘာသာဝင်စက်စစ်ဒီစံတာပကမကတေခစစ်သေးလားဒါຫຼື